สวัสดีค่ะ Päivää, päivää kaikille. คุณตาบอกว่าชมรมเขาเปิดให้รับประทานอาหารแล้วนี่ นี่ค่ะ โอ้โหย
ยายโชคดีมาอยู่ที่
ดูดิ
ฟินแลนด์
น่าเสียดายมากเลย ทำไมไม่ไปเป็นบ้านเราเด้อเนาะ
งดงาม
ไม่ได้เอาโต๊ะมาน่ะ ร่วงหมด
สวยงาม
เบอร์รี่ อันนี้เห็ดผึ้งเด้อจ้ะเด้อ ดูจ้ะ มันกินได้อยู่ ดอกนี้กิน ตอนนี้
และวัน
ตามมานี่
เ
สวัสดีค่ะ Päivää, päivää kaikille.
ใจ เก็บเบอร์รี่ที่มี
เราก็มาแคมปิ้งกันค่ะ อันนี้วิถีบ้านๆ ของพวกเราก็มากับกลุ่ม
ผจญภัย
ผู้สูงวัยก็ได้มาย่างฮอทดอก makkara
ยายเข้า
Makkara ก็คือฮอทดอก ฮอทดอก on makkara ในชมรมผู้สูงวัยของพวกเราก็จะมา เดี๋ยวจะแวะเข้าป่าค่ะ เข้าป่าหาเห็ดเก็บเบอร์รี่ เดี๋ยวต่อท้ายคลิปไปเก็บลูกพรุนด้วยกันค่ะ Tässä Levestuoren eläkeläisten kerhon retkellä. เราก็จะมีนี่แหละค่ะ ขนม munkki คือโดนัทของเขานั่นเองค่ะ ก็ทำมามีอะไรก็มาแบ่งปันกันกินอยู่ที่นี่เนาะค่ะเนาะ ในชมรมของพวกเขานั่นเอง
ทุกข์ร่วมสุขร่วมปัน
คนคุยกันเสียงดังค่ะ ยายสนต้องตัดเสียงออก เดี๋ยวเราไปป่าเห็ดกันค่ะ
หลงรักกลิ่นอายฟินแลนด์ ดินแดนที่อบอุ่น
เห็นเห็ดจ้ะ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง มีเห็ดผึ้ง เห็ดอะไรด้วย
ดินแดนแห่งรักงดงาม
หาเบอร์รี่ อันนี้เห็ดผึ้งเด้อจ้ะเด้อ มาไม่ทันแล้วจ้า นี่แหละค่ะในช่วงนี้ เห็ดก็จะประมาณนี้ อันนี้เห็ดหนังไก่จ้ะ เห็ดหนังไก่เอาอยู่จ้า เอาถุงมาด้วยอยู่ แล้วเอาใส่ถุงก่อนเด้อจ้ะเด้อ อุ้ย เห็ดหนังไก่สองแพเลยจ้ะ นี่อีกแพ นี่อีกแพจ้ะ เจอเห็ดหนังไก่จ้ะ แก่หรือยังเอ่ย ถ้าเขาแก่จัดเขาจะเหลืองเด้อ นี่ค่ะ เห็ดหนังแกะ อันนี้จะออกหืนๆ เด้อพี่น้องจ๋า อีกพันธุ์นี่จะ นี่ค่ะ โอ้โหย อันนี้งามอยู่จ้ะ อันนี้กินได้อยู่ สวยๆ เลยจ้ะ ดูจ้ะ มันกินได้อยู่ ดอกนี้กินได้อยู่ค่ะ สวยๆ เลยค่ะ เห็ดหนังแกะ หนังแกะ หนังไก่ของเรานั่นแหละค่ะ งามๆ อยู่จ้ะ เดี๋ยวปาดเอาเฉพาะตรงนี้เขาเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ไปต้มก่อน ก็แช่ฟรีซเอาไว้ แล้วทีนี้ก็เอามาทำต้มยำเนาะค่ะเนาะ เขาจะเหมือนเนื้อไก่นั่นแหละค่ะ กรุบๆ จ้ะ แต่ว่าต้มแล้วจะออกสีเหลืองเด้อ บางนั่นก็จะ ถ้ามันแก่หน่อยมันจะออกสีเหลืองเวลาเราต้มจ้ะ ไม่ต้องตกใจ เพราะว่ามือใหม่ถามมาบอกว่า ทำไมมันเป็นสีขาวกับสีเหลือง ถ้าดอกแก่ของเขามันจะออกสีเหลืองเด้อเวลาเราต้มจ้ะ อันนี้มันแก่แล้วมันจะออกเหลืองจ้ะ แก่แล้วมันจะเหลืองของเขาเอง แล้วทีนี้เวลาเราไปต้มมันก็จะออกสีเหลือง ถ้าอ่อนๆ แบบนี้นะคะ ถ้าอ่อนๆ แบบนี้มันจะไม่มีสีเหลืองขึ้นมานะคะเด้อ มันก็จะขาว เสียงอะไรมาข้างหลัง ตกใจ คุณตามาจ้ะ ตกใจนึกว่าแต่เสียงอะไร เสียงเกมมาโผล่ข้างหลังยายสน คุณตาบอกว่าชมรมเขาเปิดให้รับประทานอาหารแล้วนี่ ดูเห็ดก่อนจ้ะ เนี่ย มาไม่ทันแก่หมดจ้ะ เอาไว้ตรงนี้เด้อ อุ๊ย อันนี้ตะมุตะมิขึ้น อันนี้มุอยู่ค่ะ ตะมุตะมิ อันนี้กำลังขึ้นจ้ะ นี่จ้ะ ดูดอกเล็กกับดอกใหญ่ค่ะ อากาศมันไม่อำนวย คุณตาบอกว่านกชื่อ Mikä nimi lintu? Korpikotka. Joo. Lintu kok, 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 mä säikättää. นกมันร้องกอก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  ยายก็ตกกระจาย วิ่งตามคุณตามานี่ Pappa, varo. นี่แหละค่ะ มันอันตรายเด้อ บอกให้คืนคำเขาให้หมด เหลือสองถังเขาโทรทวงมา มันหายาก แล้วทีนี้อันตรายตัวเอง
Sitten tällainen ensin kannon päähän ja sitten näkee, missä marja.
<laughs> ตอนนี้เราเดินย้อนกลับมาแล้วเด้อค่ะเด้อ หาเบอร์รี่ได้ไม่กี่ <laughs> ไม่ถึงกิโลด้วยซ้ำไป ไม่ถึงกิโลกรัมด้วยซ้ำไป หายากค่ะ เดี๋ยวไปกินฮอทดอกด้วยกันค่ะ ดูว่าชมรมผู้สูงวัยเขามีกิจกรรมอะไรกัน ตามมาจ้า
No just tuohon kysyä.
อุ๊ย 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 จะตกนะ มัน pieni, มันลูกเล็กๆ Pieni tarkoittaa เล็ก เล็ก tarkoittaa pieni. Varo. Loppu. <laughs> Aika vaikea löytää tänä vuonna puolukoita. หายากค่ะ ปีนี้หายากมาก หลังจากที่เราไปเดินรีแลกซ์กันมาค่ะ ก็มาที่นี่กันกลับมาค่ะ คุณตาบอกว่าได้เวลาอาหารกันแล้ว ก็นี่แหละค่ะ กาแฟพร้อม น้ำชาพร้อม ขนมโดนัท แต่จะตัดเสียงออกนะคะ เพราะว่าคนคุยกันเสียงดังมาก ไม่รู้ว่าเขาจะคุยอะไรกันมั่ง เดี๋ยวเสียงของเขาจะเข้ามามันไม่โอเคค่ะ ก็เลยมานั่งกินตรงนี้แยกเข้ามา ไม่กล้าจับภาพไปที่เขาเยอะๆนะคะ คนเยอะๆ
Hyvä.
ตอนนี้เราก็กินอิ่มกันแล้วก็มา มีการละเล่นกันค่ะ
Karkuun.
คุณตาก็โยนมา แกบอกว่าไม่ถูกสักครั้งเลยโซน ฉันโยนแล้ว
Karkuun.
แต่ยายสนในคลิปนี้นะคะยายสนชนะเลิศ ได้อันดับหนึ่ง แต่ปลาเป้าอันนี้ยายสนแพ้ค่ะ แต่อันโยนเมื่อกี้ยายสนได้อันดับหนึ่งของเขาก็ได้รางวัลอยู่ค่ะ
Mennä.
แต่ไม่มีคนถ่ายภาพให้ก็เลยไม่ได้จับภาพมาฝากพี่น้องเนาะค่ะ
Hyvin mennä. Hienosti.
ก็เสียดายอยู่ค่ะ
Nyt. Hieno.
เราก็จะเล่นกันแบบนี้แหละค่ะ
Ylös.
ถามว่าวันนี้หนาวไหม วันนี้หนาวแล้วค่ะ อุณหภูมิบวก7องศาแต่ลมมากอยู่บนเขาค่ะ อันนี้แหละค่ะ เขาก็เล่นกันสนุกสนานค่ะ การใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ เขาก็จะมีร้องเพลงกันค่ะ มีร้องเพลงแล้วก็มีคุณตาวันเกิดของคุณตาอีกคนก็เหมือนบ้านเรานั่นแหละค่ะ ประเพณีเนาะค่ะเนาะ ก็อวยพรกัน
Talolle ja joka sen nyt voittaa, niin sekoitellaan. Nämä on kyllä vähän hankalia sekoittaa, mutta ei se mitään, et sinä tiedä, minkä lapun sinä sieltä otat. No niin, ja sitten lisätään kaikki edelleen on ne täydet laput täällä mukana ja sekoitellaan näitä paremmin miten tuossa maassa on. Ja sen verran tässä kerron, kun tuo Raimo lataa, niin 61 henkilöä
Kyllä tekeekin hyvää, kun saa vastata.
palautti kupongin ja 21 oli täysiä.
Terveellistä.
Ja
วางตะกร้าเห็ดไปเก็บลูกพรุนกันจ้า คงไม่เสร็จง่ายหรอกค่ะ เกลื่อนกาดอยู่ตรงนี้ ในตะกร้านี่ก็มี ในนี่ก็มี ไม่เสร็จง่ายหรอกค่ะ เดี๋ยวไปเก็บลูกพรุนกันค่ะ เห็ดเอาไว้นี่ก่อนพักไว้ก่อนจ้า ฝากเข้าชมคลิปเก็บเห็ดด้วยเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ อันนี้ก็เลือกไม่ทันร่อนไม่ทันจ้ะ เดี๋ยวตามมาค่ะ เดี๋ยวพาไปเก็บลูกพรุน เก็บลูกพรุนกันจ้า เดี๋ยวเอาสัก เนี่ย เขาบอกว่ามันจะติดลบ ต้องรีบเก็บออกจ้ะ เพื่อนบ้านบอกให้มาเก็บเอาเร็วๆ เดี๋ยวคืนนี้มันติดลบ เดี๋ยวจะไม่ได้กิน มันจะเป็นน้ำแข็งหมด มาเก็บด้วยกันด้วยจ้ะ อันนี้ก็หมากทันอีกประเภทหนึ่งเด้อจ้ะ อันนี้ลูกพรุนเด้อจ้ะ หล่นเต็มดิน กินไม่ทัน ดูดิ น่าเสียดายมากเลย ทำไมไม่ไปเป็นบ้านเราเด้งเนาะ เก็บด้วยกันจ้ะ มันงอม บางทีโดนมันก็หล่นเด้อจ้ะเด้อ ยายเอาถังห้อยไว้ตรงนี้ ลู่หมู Tähän naapuri. Pihalla. Pitää ottaa pois. Tänä yönä tulee pakkanen. โอ๊ย อดกินไม่ได้พี่น้อง เอาใส่ปากก่อนเด้อ หวาน ไม่หวานอย่างเดียวแหละ เย็นด้วย อุณหภูมิมันข้างนอกเหมือนอยู่ในตู้เย็นบ้านเราน่ะ บ้านเราเราแช่ผักก็ 4 ถึง 6 องศาเนาะ อันนี้ก็เหมือนกัน เหมือนเราแช่ตู้เย็นไว้นะจ๊ะ เอาถึงบ่นอ เขย่าต้นให้มันร่วงนี่ เอาบ่ถึงพี่น้อง ไม่ได้เอาโต๊ะมาน่ะ ร่วงหมด พ่อใหญ่สูงๆ ก็ไม่มาเก็บเนาะ พ่อใหญ่เอ้ย ใช่ยายสนมาเก็บ เออ สุดเอื้อมจ้ะ จะหยุดเอาถึงไหมเนี่ย เหยียบก็เหยียบสิได้ เออ ร่วงมาเนี่ย โอ้โห หล่นจากกระเบ้าตานะ อ๋อ ร่วงหมด ติดปู ดูกิ่งนี่ กิ่งนี่ยังดกเลยพี่น้อง นี่ อือหือ โอ้ยร้อนร้อนร้อน ติบบุ ลูกสวยๆจ้ะ อุ๊ย โดนกล้อง นี่จ้ะ ทำไมจะเอาถึงโน่น โอ้หล่น โอ้โหหล่น อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย หล่นหล่น โอ้โห ตรงนี้ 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 โอ้โหหล่น ละตุกละตับ ติบปุติบปุ ดกๆ ค่ะ เก็บไม่ถึง เอาไม่ถึง อุ๊ย หล่นใส่หัว เอาไม่ถึงแล้วจ้า ได้เยอะเลยค่ะ เดี๋ยวไปกินด้วยกันค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปกินด้วยกันค่ะ ได้ค่อนถังเลย